จากลำไผ่ไปจากสารก็เป็นหวด หวดหนึ่งข้าวเอามาแปลงเป็นหัวโคนทำด้วยมือการมะพร้าวเอาส่วนโคลนแต้มแต่งเป็นหน้าโคนแล้วตกแต่งตัวอีรุ่งตุ้งนังเสื้อผ้าเก่าเอาสวมใส่ลายหลากสีแต่งตัวเป็นผีผีตาโขนดูรุงรังเป็นสัญลักษณ์เมืองด่านซ้ายแต่เก่าหลัง ลูกหลานสืบสานสร้างประเพณีของดีเมืองเลย มือถือดาบถือไม้ไล่แง่เด็กร้องไห้แง่แง่กลัวผีตาโขนสวมหน้ากากแต่ข้างในก็คือคนแปลงร่างเป็นผีตาโขนเอาผีตาโขนจะเต้นรำให้ดูเอาโปงลงโปงลง ตะลงดังมา โยกย้ายซ้ายขวา ลีลาสวยงาม งามเจ้าคือผีตาโขนผีตาโขน
อายุ 92 ปีนี้ได้ เห็นพ่อกวนมาจากคนแล้ว
สี่กับนี่แล้ว
ไปแล้วคุณยายอยู่
หนึ่งเจ้าพ่อกวนบุญมี สองเจ้าพ่อกวนเฮียงสามเจ้าพ่อกวนเหวสี่เจ้าพ่อกวนคนนี้
ห้านี่แล้วครับ ห้าถาวรนี้ครับ
ตั้งแต่เกิดมานี่ บุญ พระเวทนี่บุญผีตะโขนนี่เห็นเลยบ่
ครับเห็นเลยครับเกิดมาก็เกิดเห็นเลยครับ
แล้วมีคนที่เฮ็ดผิดกับองค์พระธาตุนะ ที่เป็นบ้าเป็นบอนี่หลายบ่
โอ้หลาย ไปทำบุญดีบุญร้ายอย่างกับบ่ฮู้ คนก็เลยเอาโทษ
ก็เลยเป็นคนเสียสติ
เป็นคนเสียสติ
แต่ว่าทุกปีเราต้องมานั่ง
มา
มาเฝ้าอยู่เนี้ย
ก็อยู่ซ้ำนี่เนี่ย
งานทุกงานของไทยด้านซ้ายของนี้ไทยบ้านนี่สิมาทุกปีเนาะ
ทุกปี
ในความคิดนะ
ก็ประเพณีเนาะขึ้นต้นก่อน
ครับ
ถ้าบ่ทำให้ก็บ่ได้ผิด เจ้าบ้านพี่บ้านพี่เมืองนะเพราะว่าเคยมาแต่โบราณแล้ว
มันเสียมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ปู่ย่าหาตำมาปุ่นเนี่ย
โอ้ <laughs> แล้วเคยเว้นจากเทือบ่
บ่เคยจักชา
เว้นบ่ได้มีทุก
ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าด่านซ้ายเป็นถิ่นที่เป็น ถิ่นที่แปลกเรื่องเอกลักษณ์เนาะเรื่องเอกลักษณ์ของประเพณีเนี่ยคือถ้าเพิ่นได้เฮ็ดอย่างใดเพิ่นต้องเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ด เพิ่นก็สิคิดว่า
เหตุ มีอุบัติเหตุในบ้านเฮาเนี่ย อีหมีอันอื่นอีหมีอันนั้นอันนี้มาเข้ามาแล้วก็ผิดพี่บ้านพี่เมียงนะเพราะว่าบ้านเฮาเคยแต่งเคยแปลงซะนั้นแล้ว ก็ได้บัดต่อมาเส้นฮอตเส้นลูกเส้นลา
แล้ววัดโพนชัยกับองค์พระธาตุนี่ เกี่ยวโยงกันบ่ท่านพ่อ
เกี่ยวกันครับ พี่น้องกันแต่ว่า ผมมีว่าให้ฟังว่าพระธาตุ เกิดก่อนหรือวัดโพนเกิดก่อนนี่ผมก็ยังไม่แน่
ครับ
เพราะว่าประวัติของท่านผมก็รู้ครับ
ครับ
ประวัตินี้บ่ใช่เป็นประวัติเริ่มนะครับนะ ประวัติของพระธาตุนี่ก็ มันคือฝรั่งเขาไปนะมันลักไปนะครับ แล้วก็นี่นั้น เพิ่นสับไม้แปลงไม้นะครับนะ อันหินศิลานะเนาะ
ครับ
นี่แหละนี่มันจำแน่บ่ได้นะ
ผมได้ศึกษาประเพณีถิ่นของอำเภอด่านซ้ายเพราะว่าสิเป็นงานสงกรานต์งานเข้าพรรษา งานออกพรรษางานลอยกระทงอันนี้มีอยู่ทั่วไปครับเพราะว่าประเทศไทยลาวเขมร อันนี้ถือว่าเป็นประเพณีของทางพระพุทธศาสนามีอยู่ทั่วไปมีทุกหมู่บ้านมีทุกตำบลมีทุกอำเภอและต่างชาติก็มี แต่งานนมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์งานเลี้ยงห่อหลวงห่อน้อยและงานบุญหลวงหรืองานประเพณี ผีตาโขน นั้นมีแห่งเดียวในโลกผมถึงเลือกเอาประเพณีตรงนี้เป็นการศึกษา
งานประเพณีบุญหลวงหรือการเล่นผีตาโขนเกิดขึ้นในยุคใดสมัยใดไม่มีการบันทึกไว้แต่ชาวด่านซ้ายได้สืบทอดกันมาอย่างน้อย 444 ปี
ประเพณีถิ่นของอำเภอด่านซ้ายนั้นเกิดขึ้นในยุคใดสมัยใดก็บ่มีการบันทึกไว้ แต่มีความสำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชาวอำเภอด่านซ้ายนั้นได้สืบทอดต่อกันมา
ไปจักสานก็เป็นหวด
ที่เป็นงานนมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์งานเลี้ยงห่อน้อยงานเลี้ยงห่อหลวงงานบุญหลวงหรืองานประเพณีการละเล่นผีตาโขน ซึ่งงานที่กล่าวมานี้ได้สืบทอดกันมาอย่างน้อยๆก็ 444 ปีแล้ว
เสื้อผ้าเก่าเอาสวมใส่
การกำหนดประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนนั้นในอดีตจะกำหนดกันในวันพิธีเลี้ยงหอน้อย พอช่วง เสร็จเลี้ยงห่อเสร็จแล้วครับรู้มือกำหนด
ผีตาโขน
วันนี้กับผีตาโขนแล้วกำหนดผีตาโขนแต่สมัยก่อน
ผีตาโขนก็บอกแล้วเด้ว่าวันที่ 7ผู้อยู่ไกลนั้นวันที่7ให้มันรวมวันที่8เมื่อเช้าเบิกมาขุด
ก่อนฟ้าสางประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนพ่อแสนแก้วอุ่นเมืองก็จะนำคณะไปงมพระอุปคุตที่ท่าน้ำหมันโดยการงมอุปคุตนั้นโดยให้เจ้าพ่อ แสนแก้วอุ่นเมืองเป็นผู้งมหลังจากได้พระอุปคุตแล้วก็นำพระอุปคุตนั้นกลับมาที่วัดโพนชัย วันนี้ มอบหน้าที่ให้เป็นของ
ให้คณะพ่อแสน
พ่อแสน
บ้านลานแมวไปตัวแทน
ครับ ก่อนที่ไปพระอุปคุตนี้ต้องเข้าไปบวชชีพราหมณ์
ครับไปลักษณะนั้น
ต้องบวชก่อนครับบวช
รับศีลแปดศีล10
ครับ ครับ
คือต้องไปภาวนาตัวว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนหลุดจากศีลห้าไปก่อนรับศีลแปดแล้วค่อยไปเขามีสิทธิ์มีอำนาจหรือมีบารมีที่ไปเชิญพระอุปคุตขึ้นมาได้
ครับ
นี่แม่นบ่
เชิญมาเพื่อ
มาปกปักรักษามา ดูแลงานเทศมหาสัตว์บุญพระเวท บริเวณวัด
ครับ หลังจากนำพระอุปคุตจากท่าน้ำหมันมาที่วัดโพนชัยแล้วพ่อแสนแก้วอุ่นเมืองก็จะวางพระอุปคุตไว้สี่ทิศ
ผีตาโขนนี้ อีเล่นก่อน ขบวนจะพอออกจากบ้านแต่ว่าบอดี้เป็น สัดส่วนบอดี้ยังเปิดเผยเนี่ย
อ๋อครับ
คือมื้อเช้ามื้อ เพื่อเกิดอุปคุตนี้เสร็จแล้ว จาก ประมาณ 7 นาฬิกานี้พี่ตะโกนใหญ่นี้ออกจากบ้านน้อยบ้านไหนคนใจเดินบ้านใหญ่จบที่ไปเล่นถวายบ้านเจ้าแม่นางเจียม
อ๋อครับ
แล้วก็เฮมาบ้านเจ้าพ่อ พอเฮมาพอบ้านเจ้าพ่อประมาณจาก2 โมงกว่าก็สู้ควันเจ้าพ่อแล้วก็กินข้าวกินน้ำก็พี่แต่คนไปเฮน้ำหลักเจ้าพ่อไป
ครับ
พี่แต่คน
มีกำหนดว่าครับว่าทางวัดโพนเนี่ยตะโกน ใหญ่นี่ ที่สามารถขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้จากโตอย่างนะครับ
บ่มีเขต
บ่มีขอบเขตหรอกครับ
แต่เป็น ประเพณีปฏิบัตินั้นคือพี่แต่คนใหญ่ในก่อนได้มีแต่สองตัวแค่นั้นว่าปีหนึ่งต้องมีพี่แต่คนใหญ่สองตัวมีตัวคนน้อยคนนับ
ครับ
และพฤติกรรมการเล่นมันมาลักษณะนั้น
แม่ยายเฮ็ดผีตะโขนใหญ่นี่เฮ็ดมาโดนหรือเปล่าครับ
โอ้ยมาโดนแล้วคนนะ
ตั้งแต่สมัยใดครับ
รู้จักกันไหมวะ
เฮ็ดตามพ่อตามแม่บ่
กูตายงานว่าจะเฮ็ดมานะ
ก็มาแพร่ไล่เนี่ยมาเป็นขบวนเป็นการซึม ท่องเที่ยวอันการส่งเสริมนี่ก็มา กี่ปีมานี่ก็คือเขาเห็นกัน
ครับ
เป็นขบวนหลากหลายขึ้นมา
ประเพณีผีตาโขนนี่ถือว่า เป็นการ เล่นเพื่ออย่างครับ
ประเพณีผีตาโขนนี้
ถ้า ประเด็นแรกเลยนั้น หลังจากเบิกกับพระพุทธแล้วก็ มาเล่นถวายเจ้านาย เล่นถวายเจ้านายก็คือเจ้าพ่อว่าเมื่อกี้ในวัดต้องไป
ครับ
สาวขึ้นมาคือเจ้าคนใหญ่นี่ต้องไปเล่นถวายบ้านหน้าพระเจ้าเมนางเขียมก่อนแล้วก็มาหาบ้านเจ้าพ่อนี่คือถวายเจ้านายก่อนถวายหน้าหิ้งหน้าหอก่อน
เจ้านาย ครับครับหน้าหิ้งหน้าหอ
หน้าหอแล้วก็ไปเล่นวัดโพนไซเล่นประกอบงานเล่น ไล่เรื่องตามเหตุการณ์
ครับ
ต่างๆ
จะเป็นลักษณะ ประเพณีของอีสานเราถือว่าเป็นการ ขอฟ้าขอฝน อันนี้ครับ จะโยงกันบ่ครับนะครับ เกี่ยวกับตรงนี้ครับ
ผีตาโขนนี้ เป็นการเล่นถวายเจ้านายหนึ่งเป็นการเล่น ขอส่วนบุญส่วนกุศลบารมีของพระเวสสันดรหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นการเล่น เพื่อ ขึ้นเข่งยอกล้อแล้วก็ให้เกิดความ รักสามัคคีกันหนึ่ง
อ๋อ
งานขอฟ้าขอฝนนี้น่าจะเป็นบ้องไฟ
นี่ไป
บ้องไฟคืองานบุญเทศมหาชาติ
ครับ
งาน <coughs> เป็นวีรโขนแล้วก็เรียนงานเล่นบ้องไฟ
ครับอันนี้มารวมกันเลย
รวมกันเป็นงานใหญ่
พร้อมกันเลย เฮ็ดนำกันไปพร้อมกันเลยครับ
เอาสามงานสี่งานมารวมกิจกรรมสามสี่อย่างมารวมกันเป็น
อ๋อครับ
งานร่วง
ครับครับ
คันถ้าใส่คำว่างานร่วงวัดโพนไทรก็เข้าใจกันตรงกันเลยว่าต้องมีผีตาโขนละต้องมี
ครับ ครับ เอ๊ะส่วนประกอบของผีตะโขนของเรานี่มันมีอย่างไรบ้าง
มัน มีกาบมะพร้าวนะครับนี่เป็นอันที่ว่าอยู่กับ อัน หน่วยมะพร้าวเนาะครับเนาะเอามาให้เป็นเขาครับผม หน้าผีตาโขนนี่ก็เอากาบมะพร้าวแล้วก็มีหวดนึ่งเข้าครับ เป็นส่วนประกอบของมันเนาะครับเนาะ อันนี้นี่แฮไม้งิ้วเนาะครับไม้งิ้วนี่เฮานี่เอามาเฮ็ดเป็น
ดัง
หูดังนั่นคือว่าจมูกมันฮะเนาะครับเนาะ
วัสดุและโครงสร้างของหน้ากากผีตาโขนไม่ว่าจะเป็นผีตาโขนน้อยหรือผีตาโขนใหญ่นั้นยังใช้วัสดุเดิมๆเหมือนในอดีตแต่ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าหน้ากากผีตาโขนน้อยหรือผีตาโขนใหญ่นั้นจะมีหลากหลายสีสมัยก่อนหน้ากากผีตาโขนนั้นจะมีอยู่แค่3สีโดยประยุกต์เอาวัสดุธรรมชาตินั้นมาใช้แทนเป็นสี
ข้าวเขาก็เอาปูนขาวแล้วมันดำมันก็เอามีหม้อหั่น
ดำแล้วสีแดงนี่เดี๋ยวเอาอย่าง
สีแดงก็ขี้มิ้น